สวัสดีค่ะ ธงเชมะนาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อนะคะจะให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยสัทอักษรพินอิน จือ ชื่อซือและยูนั่นเองนะคะ มีทั้งหมดสัทอักษรพินอินวันนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองนะคะนักเรียนคะและก็จะมีคำศัพท์ทั้งหมดสี่คำนำมาฝากนักเรียนกันนะคะและจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้คือให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ นักเรียนคะทีนี้นะคะนักเรียนมาดูสัทอักษรพินอินตัวแรกนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าจือเป็น zh นะคะ zh นะคะจือออกเสียงว่าจือและคำศัพท์คำนี้ค่ะคำนี้ออกเสียงว่าเจ้า เจ้า เจ้าเนี่ยแปลว่าหานะคะคำศัพท์คำนี้นะคะออกเสียงหนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์นะคะตัวอักษรจีนก็จะมีหนึ่งตัวนั่นเองนะคะออกเสียงว่าเจ้าแปลว่าหานั่นเองค่ะนักเรียนลองออกเสียงตามเราซื้อนะคะเจ้า เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะเฟยช้างค่ะต่อไปนะคะสัทอักษรพินอินอีกหนึ่งตัวค่ะตัวนี้ค่ะออกเสียงว่าชื่อ ชื่อ อ่านะคะนักเรียนคะและคำศัพท์ค่ะนักเรียนคะคำนี้ค่ะออกเสียงว่าชื่อเหมือนกันเลยนะคะคำนี้ค่ะแปลว่ากินนั่นเองนะคะคำแปลว่ากินนะคะคำนี้นะคะออกเสียงหนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์เหมือนกันค่ะตัวอักษรจีนก็มีแค่หนึ่งตัวเหมือนกันนะคะออกเสียงว่าชื่อ นักเรียนเราออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะชื่อ เก่งมากค่ะเฮินป้างชื่อเนี่ยแปลว่ากินนะคะต่อไปค่ะเหลืออีกสองคำแล้วนะคะนักเรียนดูสัทอักษรพินอินตัวนี้ค่ะสัทอักษรพินอินตัวนี้เป็น sh นะคะออกเสียงว่าซื่อ ชื่ออ่าออกเสียงว่าซื่อนะคะนักเรียนค่ะอ่าคำศัพท์นะคะเราซื้อก็จะมีคำศัพท์คำนี้มาฝากนักเรียนกันค่ะชัว ชัว แปลว่าพูดนั่นเองนะคะออกเสียงคำศัพท์หนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์นะคะตัวอักษรจีนก็จะมีแค่หนึ่งตัวนะคะออกเสียงว่าชัวแปลว่าพูดนะคะนักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะชัว เก่งมากค่ะนักเรียนคะเหินป้างและคำศัพท์ตัวสุดท้ายค่ะนักเรียนคะและนักเรียนดูสัทอักษรพินินนะคะตัวนี้ออกเสียงว่ายู ยู อ่านักเรียนคะและคำศัพท์คำนี้ค่ะออกเสียงว่าร่าง ร่างออกเสียงคำศัพท์แค่หนึ่งครั้งนะคะออกเสียงแค่หนึ่งพยางค์นะคะตัวอักษรจีนก็จะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะออกเสียงว่าร่างแปลว่าให้นั่นเองนะคะนักเรียนลองออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะร่าง เยี่ยมมากค่ะนักเรียนคะ非常好วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปทั้งหมดกี่คำนะคะ สี่คำนั่นเองนะคะสี่คำในวันนี้มีคำว่าเจ้าหาใช่ไหมคะและชื่อแปลว่ากินนะคะจากนั้นอีกสองคำนะคะมีคำว่าชัวแปลว่าพูดนะคะและอีกหนึ่งคำสุดท้ายค่ะก็คือคำว่าร่างแปลว่าให้นั่นเองนะคะมีทั้งหมดสี่คำนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะเราซื้อจะให้นักเรียนอัดคลิปนะคะพูดคำศัพท์นะคะเลือกมาแค่สองคำนะคะเลือกมาแค่สองคำนะคะจากนั้นนักเรียนอย่าลืมพูดต้นคลิปและท้ายคลิปด้วยนะคะว่านี่ฮาวเหล่าชื่อหัวเจ้าตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนนะคะจากนั้นพูดคำศัพท์แค่สองคำนะคะและพูดปิดท้ายคลิปด้วยนะคะว่าเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อหรือว่าใจเจียนเหล่าชื่อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ